ข้อแปด ย่อมมีภิกษุในภิกษุสงฆ์นี้ ที่เป็นผู้ประกอบความเพียรอันเจริญมรรคมีองค์แปด นะอันประเสริฐอยู่มรรคมีองค์แปดนี่เป็นมรรคอันประเสริฐเป็นอริยะ แม้ภิกษุเช่นนี้ก็มีอยู่ในภิกษุนี้ นะในภิกษุเช่นนี้ในหมู่ภิกษุนี้ก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่ค่อยๆปฏิบัติมาเรื่อยๆเบื้องต้นมาก็ค่อยๆเจริญขึ้นเจริญขึ้นมาถึงเจริญมรรคองค์แปดเนี่ย โพชฌงค์เจ็ด นะโพชฌงค์เจ็ดจะเห็นก่อน โพชฌงค์เจ็ดเนี่ยเปรียบเหมือนการเดินการก้าว มรรคเปรียบเหมือนทางเดิน มรรคนี่แปลว่าทางโพชฌงค์นี่แปลว่าการก้าว การก้าวเจ็ดก้าวก็คือก้าวโพชฌงค์เจ็ดนี่แหละ ท่านก็ไปแปลความกันว่าพระพุทธเจ้า เผยแพร่โพชฌงค์เจ็ดไปเจ็ดแคว้น ซึ่งมันไม่ใช่โพชฌงค์คือการเดิน การเดินกับการการก้าวการเดิน กับ มรรคคือทางมีทางให้เดิน อริยมรรคองค์แปด แต่การก้าวเนี่ยก็เดินไป เดินไปเป็นพาซื่อบอกว่าเดินพระพุทธเจ้าเกิดมาก็จะมีโพชฌงค์เจ็ดคือเดินเจ็ดก้าว อาตมาก็เคยถามมาแล้วท่านก้าวไปก้าวหนึ่งสองสามสี่ไปถึงก้าวที่เจ็ด ท่านนั่งลงหรือท่านล้ม ท่านนอนลง หรือท่านไปอย่างไรได้ยืนเลยเฉยๆอยู่ที่เจ็ดที่เก้าแล้วถอยหลังไหม เขาก็งงกัน <laughs> บอกมันไม่ใช่รูปธรรมไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาอันนี้มันธรรมะ เจ็ดเก้านั้นมันหมายถึงโพชฌงค์เจ็ด การเดินเจ็ดเก้านั่นคือโพชฌงค์เจ็ด ก้าวจากการสตินะแล้วก็มีวิธรรมวิจัยมีวิริยะ นะมีปัสสัทธิ นะ ปิติมีปิติมีปัสสัทธิมีสมาธิมีปัญญา นี่คือโพชฌงค์เจ็ด ไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาไม่ใช่ รูปร่างอวัยวะ มันคือธรรมะ ธรรมะเจ็ด โพชฌงค์นะ นะ ว่าเมื่อเกิดโพชฌงค์นี่แล้วมีการก้าวได้ และมีทางให้เดินมรรคองค์แปดก็เดิน นะ ก็พยายามเดินทางให้เดินมีผู้มาบอกเรามีขาเรามีก้าวได้ เราอยากเดินแต่เราไม่รู้ทาง ทางไม่เดินเดินเดินลงนรกไม่เอา ก็มี มีสัตบุรุษมาแนะทางก็บอกทางให้ ก็เดิน อันต่อมาภิกษุในภิกษุสงฆ์นี้ที่ประกอบความเพียรอันเจริญเมตตาอยู่ เพราะงั้นถ้าปฏิบัติถูกต้องแล้วจะเกิดเมตตา ไล่ไปเลยทีนี้เดาได้แล้ว ต่อมาก็กรุณา ต่อมาก็ มุทิตาต่อมาก็อุเบกขา อุเบกขาก็เป็นอุเบกขาโพชฌงค์ ไม่ใช่อุเบกขาเดอ อุเบกขาที่เป็นเคหสิตะอุเบกขา จะไม่ใช่อุเบกขาอย่างนั้น นะแยกให้ฟังมามากแล้ว นะเคหสิตะอุเบกขาคืออุเบกขาทำสะกดจิตแล้วก็จิตวางนะว่างนานสะกดได้อย่างแข็งแรงนะ เป็นชาติชาติเป็นกับกับ มันเฉยมันว่างได้เป็นกับกับเกิดมาตั้งสามชาติห้าชาติ ร้อยชาติยัง ทรงสภาพได้เลย คุณทำได้ แต่มันไม่ใช่ มันไม่ได้เรียนรู้กิเลสแล้วก็ทำให้กิเลสจางคลาย เห็นความไม่เที่ยงของกิเลสว่าเออมันเกิดก็ได้ดับก็ได้มันมีก็ได้ไม่มีก็ได้ทำให้มันลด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 ลงมาลดลงมาตามลำดับอย่างน่าอัศจรรย์ ลดลงมาอย่างน่าอัศจรรย์ลดลงมาลดได้เลยได้เลยได้แล้วได้เลยมีแต่เจริญเจริญหมดแล้วหมดเลยดับแล้วดับไม่เกิดอีกดับแล้วไม่เกิดอีกดับแล้วไม่เกิดอีก จนกระทั่งดับสนิทนิโรธ เห็นอนิจจังเห็น ความจางคลายวิราคานุปัสสีเห็นนิโรธานุปัสสีนี่แหละถูกแล้วถูกแล้วทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แหละคือเรียกว่าทำทวนให้มันเกิดสงบแบบนี้สงบแบบ นิโรธแบบนี้ ปฏิปัสสัทธิ นะเป็นปฏิปัสสัทธิ เป็นการทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกให้สงบแบบปัสสัทธินี่ไม่ใช่สงบอย่างสมถะอธิบายไปแล้วนะสมถะกับ ปัสสัทธิกับวิเวก นะอย่างนี้แหละทำทำเข้าทำซ้ำเลยพหุลีกัมมัง นะอาเสวนาภาวนาพหุลีกัมมังทำทำซ้ำอย่างที่ทำได้นี่แหละแบบนี้แหละให้มันเกิดผลอย่างนี้แหละภาวนาอย่างที่มันได้เนี่ยเคยได้นี่แหละทำอย่างนี้อย่าให้ผิด ทำให้มากพหุลีกัมมัง คุณก็สั่งสมผลเป็นอนุรักษณาประทานไปเรื่อยๆๆได้ เพราะมีเมตตา ก็คือ เห็นคนเป็นทุกข์ ก็อยากให้เขาพ้นทุกข์ เห็นเขาเป็นทุกข์ก็อยากอยากให้เขาพ้นทุกข์ ก็ไปช่วยหรือแม้แต่คนเป็นสุขก็เห็นคนเป็นสุขหลงสุขก็อยากให้เขาพ้นสุข แน่ ของพุทธอย่างนั้นไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ไม่ใช่ไปค้างอยู่ที่สุขกับทุกข์ อธิบายเมตตาคือผู้พ้นพ้นทุกข์ มาเป็นมากรุณาคือคนที่พ้นทุกข์แล้วมามีสุข มุทิตาก็คือยินดีกับที่เขาได้สุขแล้ว อุเบกขาก็วางเฉยไม่ใช่อย่างนั้น เมตตาคือเห็นเขาเป็นทุกข์ก็ตามหรือแม้แต่เขาเป็นสุขมันก็ยังเป็นโลกียะ สุขาลิกะ ไม่ใช่สุขปรมังสุขขังไม่ใช่สุขวูปสโมสุขหรืออุปสโมสุข มีพยัญชนะ บอกว่าอุปสโมสุขหรือวูปสโมสุขเป็นสุขชนิดที่มันเป็นสมาธิฐิ สงบ ขออาศัยภาษาเท่านั้นสุข สุขะสุแปลว่าดีขะคือว่าง จิตมันว่างสุขอย่างจิตว่าง นะไม่ใช่สุขอย่างไปมีความบำเรออารมณ์ นะเป็นอัสสาทะเป็นรสโรกีไม่ใช่ ว่าง นะ เพราะฉะนั้นผู้ผู้ใดสามารถ ที่ทำให้ได้มีการช่วยคน เห็นคนเป็นทุกข์เห็นคนที่ยังหลงสุขติดทุกข์ก็ช่วยเขาให้พ้นทุกข์ให้พ้นติดสุข นะ ช่วยได้ เพราะเราลงมือช่วย ไม่ใช่อยากให้เขาพ้นทุกข์ อยากให้เขามีสุข แล้วเมื่อไหร่ลงมือทำที แล้วคุณก็ไม่ได้ทำเลยแล้วคุณก็บอกมุทิตาเออเห็นเขาพ้นทุกข์แล้วเห็นเขามีสุขแล้วยินดีกับเขามุทิตาคุณไม่ได้ทำเลยคุณได้แต่อยากให้เขาพ้นทุกข์อยากให้เขามีสุข แล้วทำสักทีสิวะ ช่วยเขาสักทีสิวะ เห็นไหมมันพร่องอธิบายผิด นะเมตตาคือเห็นเขาเป็นทุกข์หรือเห็นเขาหลงสุข กรุณาลงมือช่วย บอกเขาแนะนำเขาสอนเขาให้เขาปฏิบัติจนเขาพ้นทุกข์ จนเขาพ้นสุข ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเอาทุกข์เข้ามาสุขแล้วหรืออุเบกขาที่เป็นเนกขมมสิตะอุเบกขา ไม่ใช่เคหสิตะอุเบกขานะ เห็นความต่างรู้ความต่างลิงคะความต่างของ เคหสิตะอุเบกขากับเนกขมสิตะอุเบกขาว่าไม่มีสภาวะเหมือนกัน สภาวะแตกต่างกันโลกียะกับโลกุตระแตกต่างกัน ต้องรู้โลกียธรรม กับโลกุตรธรรม ต่างกัน เคหสิตะเป็นโลกียธรรม เนคขมสิตะเป็นโลกุตรธรรม ต้องรู้จักลิงคะความต่างของอาการจิตเจตสิกแบบนี้ด้วย จึงจะจริงจะชัดชัดเจน นะจนกระทั่งทำให้เกิด ลงไปแล้วกรุณาเมตตากรุณา จนมุทิตา เขาบรรลุผล ก็ยินดีด้วย จิตยินดีก็ชั่วแวบเหมือนเหยียดแขนออกคู่แขนเข้า เหมือนหายใจออกหายใจเข้า จบ ก็เขา เออใช่แล้วเขา พ้นทุกข์อย่างจริงจังแล้วนะ อ่าก็จบกิจเราแล้วมุทิตาก็ยินดีด้วย อ่าก็ยินดีด้วยเท่านั้นเองจิตยินดีด้วยจบ แล้วก็วางเป็นอุเบกขา มาอยู่ที่อุเบกขาฐาน